I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีนะครับ กลับมาพบนะครับกับเราสองคนนะครับเนี่ย กับ XMAX Story นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราสองคนนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับไป เที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่กันนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับคาเฟ่แห่งนี้ก็เหมาะกับเป็น Family ครับครอบครัว แต่ว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นที่ไหนนะครับ สวยมากนะขนาดไหนครับ ก็เราเดินทางกันครับผม
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
ตอนนี้นะครับเราก็วิ่งอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะครับ ก็กำลังมุ่งตรงไป ทางพุทธมณฑลสาย 4นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้าซอยเล็กมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ทางก็เป็นแบบเนี้ย นี่เป็นบ่อ หรือว่าปลูกข้าวช่วงนี้น้ำขังก็ไม่รู้เกี่ยวไปแล้ว เนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยเหรอ นี่ไงเนี่ยเลี้ยวขวา อ้าวเลี้ยวซ้ายแก ไม่เห็นป้ายบอกชื่อลงชื่อร้านอะไรเลยอ่ะ ถามว่าดิ
ไอ้ร้านรถติดมันอยู่ตรงไหนคะ
บ้านใคร
ไอ้บ้านกระต่ายคาเฟ่อ่ะ
อ๋อเนี่ยไงจะถึงแล้วออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้าย
มัน
เลี้ยวซ้ายเลยพอถึงโดมนะเลี้ยวซ้ายเข้าทางคอนกรีตน่าเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย GPS มันเปิดมาเดี๋ยวก็ถึง
Google พาออกวนรอบเลย
อ๋อเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยออกปากทางเลี้ยวซ้าย
มันจะให้เข้าแต่ทุ่งนา
เปล่า เลี้ยวซ้ายอีกโค้งมาดี
เดี๋ยวซ้ายสองที
ใช่
ขอบคุณครับ
ก็ซอยข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ดูบัวนะ ดูบัวนี่ก็อีกที่อีกนะ เนี่ยป้ายมันควรจะมาอยู่แถวเนี้ย
เลี้ยวซ้าย
เนี่ยเดอะบันนี่เนี่ย
ใช่เปล่าเนี่ยเขาบอกใคร
ใช่บันนี่คาเฟ่เนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยเหนื่อย พี่กูแม่งพามั่วครับผม ให้ไปทางนู้นทางนู้นจะลงแต่บ่อปลากับเข้าบ้านชาวบ้านเขา ทางนี้น่าจะถูกแหละ ทีนี้ถามคน ขับ กระบะมาด้วยเขาบอกว่าทางนี้แหละน่าจะถูกแล้ว เดี๋ยวร้านอยู่ขวามือข้างหน้าครับเนี่ย อากูแม่งพามั่ว แต่อันนี้มันมีป้ายบอกแล้วล่ะว่า The Bunny Cafe
ดูดิรอยรถติดเป็นต้นไม้บัง
เนี่ยมั้งเนี่ยซ้ายมือเนี่ย บันนี่ค่ะ โอ้ยถึงทันที เนี่ยครับทางลับ The Bunny Cafe อ๋อ Bunny Hut นะครับ Bunny Hut Cafe
เราก่อนหรือเปล่า
เปล่านี่บ้านเจ้าของเนี่ยนู่น นี่น่าจะเป็นบ้านเจ้าของ เนี่ย วาย อ้าวถึงแล้วนะครับเนี่ย ในที่สุด ไม่หลงก็เลยเราก็มาถึงแล้ว ถึงจนได้ ชื่อร้านชื่อ The Bunny Hut Cafe นะครับเนี่ย บอกว่าเป็นร้านเปิดใหม่นะครับเนี่ยอยู่ในช่วงของเปิดใหม่ เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนเนี่ย เขาก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ
น่าพาเด็กๆมานะ
จอดไหนได้ครับเนี่ย
สอบ ไม่มอไซค์คนที่ใส่เสื้อ แบบไม่ใช่
เฮ้ย ถามที่จอดนี้ได้ปะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ The Bunny Hut Cafe นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดู บรรยากาศรอบๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาถามร้านครับเขามีโปรอะไรบ้าง ตอนนี้ Bunny Hut มีโปรอะไรบ้างครับเนี่ย
มีโปรโมชั่นนะคะ voucher
อธิบายเลยครับ
599 บาทค่ะ จะได้คูปอง
หมายถึงลูกค้าจ่าย599 บาทแล้วได้คูปองทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
200 บาทจำนวน ใบนะคะพร้อม
ก็คือ 1,000
ใช่ค่ะพร้อมเก้าอี้ แคมปิ้งนะคะ
อ๋อได้เก้าอี้นี้ด้วย
ได้ใช่
ให้ดูนะครับเนี่ย
ลูกค้าสามารถใช้คูปองหนึ่งใบนะคะ ต่อหนึ่งใบเสร็จนะคะต่อหนึ่งครั้งค่ะที่มียอด ซื้อ500 บาทขึ้นไปค่ะ
คูปอง1ใบ
ค่ะ
นะครับต่อหนึ่งใช้ได้1ครั้ง
ใช้ได้หนึ่ง
มียอด500ขึ้นไปเอาอันนี้มาลดได้ลด 200ก็คือ500ลด200จ่าย300เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ลด200 บาทค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ครับคูปองนี้
มีอายุการใช้งาน1 ปีนับจากวันที่ซื้อค่ะ
1ปีนะครับ นี่นะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้คือเมนูนะครับ ต้องบอกว่าน่าทานมากมีหลากหลายนะครับ ทั้งของคาวของหวานนะครับ และนี่นะครับก็คือ ห้องรับประทานอาหารนะครับในส่วนที่เป็นพื้นที่โซนห้องแอร์นะครับเนี่ย ก็มีหลายสิบโต๊ะอยู่นะครับเนี่ย ให้ชม นี่ครับประมาณนี้ แล้วนี้ก็เป็นมุมน่ารักนะครับน่ารักน่ารักนะครับเนี่ย ไว้มาถ่ายรูปได้นะครับเนี่ย เนี่ยเขาก็มีเป็นมุมนะครับเนี่ย ให้เรามาถ่ายภาพนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับสวยๆงามๆได้ นี่นะครับเนี่ย นี่ ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับเนี่ย ท่ามกลางท้องนานะครับเนี่ยสีเขียวขจีเลย นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่เขาก็มีมุม เอาไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ หลากหลายแบบ location มาก นี่ อ่ะ ผมพาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบ ยาวๆเลยครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่ง นี่ครับโดยมีเป็นตุ๊กตาน้องกระต่ายนะครับนี่ ดู นี่ครอบครัวกระต่าย นี่ครับนี่ ครอบครัวกระต่าย นี่ใส่แว่นด้วย นี่ เป็นเหมือนบ้านของบ้านแรบบิทครับบ้านกระต่าย นี่เป็นไงครับผม นี่มีมุมหนึ่งอ่ะไปชม นี่นะครับนี่ก็เป็นบ้านแรบบิท นี่กองฟางนี่ก็นั่งเอาไว้นั่งถ่ายรูปได้นะครับนี่ นี่มีบ้านกระต่ายนะครับแล้วก็มีฟักทองด้วย ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ นี่แล้วที่นี่เขาก็มีเรือถีบให้นะครับบริการด้วย ก็บริการฟรีนะครับเนี่ยเรือถีบ แล้วก็บริเวณตรงสระน้ำตรงนี้นะครับ เขาก็มีบริเวณที่เป็น ที่นั่งรับประทานอาหารนะครับเป็นแบบซุ้มนะครับ แบบนั่งเอนหลับได้เลยเนี่ย ท่ามกลางสวนน้ำเนี่ย แล้วก็มีน้ำพุด้วยอยู่บริเวณกลางสระเลย เนี่ยครับยามเย็นตอนช่วงตอนเย็นนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศ ดีมากนะครับเนี่ย ได้ฟิลมาก ตอนนี้เราสองคนนะครับก็อยู่ที่ The Bunny Hut Cafe นะครับเนี่ยมาถึงแล้ว ก็มายากพอสมควรนะครับนี่เราก็มีสั่งอันนี้อะไรครับเนี่ย
ออนไลน์พิซซ่าอะไรพิซซ่าผักขม
พิซซ่าผักขมนะครับ
แล้วก็อะไร อันนี้
อะไรอีกอ้าว
โอ้ ยำส้มโอ
ยำส้มโอนะครับเนี่ย
กุ้ง
ก็ถือเป็น signature ของร้านนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็
ต่อไปครับมีอะไร
มีข้าวผัดหมู
อันนี้เรามาแค่สองคนนะครับนี่อันนี้ก็ข้าวผัดหมูนะครับ อ๋อใช่ส้มตำใช่
ส้มตำไม่ผ่านป่ะ
แล้วนี่ครับเนี่ย
มีส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้านะครับเนี่ยปูเป็นกำๆมาเลย
ขาดไม่ได้เลย
เป็นของแซ่บนะครับที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มีเป็นน้ำนะครับเนี่ย น้ำที่เป็น signature ของ ร้านนี้นะครับเนี่ย อันนี้ชื่อ อะไรไม่รู้ ก็เป็นน้ำรสชาติซ่าๆนะครับเนี่ยที่สำคัญ
พริก
นี่เขามีพริกข้างในด้วยนี่เห็นไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดพริกเลย แล้วก็นี้เป็น ประมาณอเมริกาโน่
กาแฟส้ม
ส้มอะครับเนี่ย นี่นะครับนี่แล้วดูบรรยากาศ นี่ มีเรือถีบด้วย นี่บรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ย แผนให้ดู วันนี้เราสองคนนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะมาเที่ยวชมนะครับ The Bunny Hut Cafe นะครับก็อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็รับชมไป ที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับแรกๆนะครับอาจจะเข้ามายากหน่อยนะครับเพราะว่าพี่กูก็พาหลงนะครับ แต่ถ้ามาแล้วก็โอเคครับบรรยากาศสวยงามแล้วก็อาหารรสชาติอร่อยนะครับก็มากันได้สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ติดตามช่อง XMAX Story ได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย